เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือแปลงนาของลุงโตนะครับ วันนี้ลุงโตจะเอาอาหารเสริมทางใบ ลงมาเพื่อที่จะเสริมอาหารทางใบ แล้วก็เป็นการบำรุง ก่อนที่ข้าวจะตั้งท้อง สายพันธุ์ข้าวคือข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ปลูกไว้เพื่อบริโภค นะครับ แล้วก็อาจจะมีเกษตรกรหลายคนปลูกเพื่อที่จะ ขายหรือว่าจำหน่ายนะครับ แต่ว่าของลุงโตเนี่ยลุงโตปลูกเพื่อที่จะเอาไว้กินเองนะครับในแปลงนี้ เป็นข้าวเหนียวสัก3 ไร่ นะครับ แล้วก็มาดูนะครับความอุดมสมบูรณ์อยากให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยนะครับ สวยมาก แต่ว่า เห็นสวยๆอย่างนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ การเตรียมที่จะทำรวง ข้าวมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว นะครับ แต่เราจะต้องมีการทำรวงมัน ทำรวงยังไงทำรวงก็ต้องมาเสริมอาหารเพื่อให้ข้าวเนี่ย มันมีความสมบูรณ์แข็งแรง นะ เนี่ยนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้คนที่รับจ้างพ่นปุ๋ยกำลังมาแต่ยังมาไม่ถึง ลุงโตก็เตรียมอาหาร นะเป็นอะมิโนโปรตีน ที่ลุงโตสั่งผลิตแบรนด์ก็คือ ลุงโต ทวีคูณ4ตราช้างธนู นะครับ เป็นลักษณะของเม็ดฟู เป็น กรดอะมิโนที่ มีความ มีอนุภาคที่เล็กมากๆพอเราพ่นลงไปแล้วเนี่ยพืชสามารถที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันที แล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย เวลาในการพ่นก็จะต้องเลือกเวลาที่เหมาะสม ในช่วงที่แสงแดดอ่อนๆในตอนเช้า นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่พืชเนี่ย เขาจะเปิดปากใบ นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง เข้าใจว่าเราจะให้อาหารพืชเนี่ยเราจะให้ตอนไหน ให้อาหารทางรากให้ยังไงให้อาหารทางใบให้ยังไง เราต้องมีความเข้าใจนะครับ ในเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าลุงโตมีที่ปรึกษาเป็นนักวิชาการท่านอาจารย์มานพวาสินทุ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขต นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการ ของบริษัทไอออนิก ท่านก็ให้ข้อมูลรายละเอียดไว้ค่อนข้างชัดเจน ลุงโตก็นำมาเพื่อที่จะเอามา ใช้ประโยชน์ แล้วก็แบ่งปันสำหรับ FC ทุกท่าน ดูนะครับข้าวงามมากเลย นะ ตอนนี้ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก แค่เตรียมความพร้อม ให้ข้าวเนี่ยมันมีรวงที่สมบูรณ์ นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหข้าวเนี่ยเป๊ะมากเลย ทั้งระยะห่างทั้ง ลำต้นทั้งใบมีความแข็งแรงมากๆนะเราก็ แค่ทำให้มัน ได้รวงตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็พอแล้วนะครับดูนะครับ โอ้โห ข้าวท่านผู้ชมครับ สุดยอดมาก อ่ะ เดี๋ยว ลุงโตจะ ทำให้ดูว่าปีนี้ หลังจากที่เราทำตามหลักวิชาการตามที่นักวิชาการได้แนะนำแล้วเนี่ยเราจะได้ผลผลิตเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ